สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก มกราคมนะคะ คุณได้ The Moon กลับหัว ส่วนเขาเป็น สอง เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องแก้ไขนะคะ โดยด่วนนะคะ มี pay attention to the red flag นะคะ อะไรก็ตามที่คุณสองคนเนี่ยปัดปัญหาไว้ใต้พรมนะนะคะ วันนี้เป็นวันที่จะต้องแก้ไขแล้วนะ ความสัมพันธ์ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ถ้าเกิดว่าเรายังมองข้ามนะคะ สาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ราบรื่น หรือว่าความสัมพันธ์เรามันไม่มั่นคงอะนะคะ มันจะต้องมีสาเหตุหลักๆนะคะ ต้นตอสาเหตุของมันเนี่ย ตรงนี้ต้องแก้ปัญหาจากตรงนั้นนะไพ่ The Moon ที่กลับหัวนะคะ พลังงานอาจจะดีขึ้นก็จริง มันไม่ได้ทุกข์ใจแล้วในความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณก็ควรจะแก้ไขปัญหาให้มันตรงจุดด้วย ตัวเขามีสองเหรียญนะคะ เขากำลังจะกระลิ่งคุณอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หรืออาจจะเป็นบุคคลก็ได้ค่ะ เป็นคนอีกคนนึง แล้วก็ตัวคุณเขาจะเลือกใครอะไรแบบนี้เนาะ มีพลังงานอะไรลี่ด้วยว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องจริงเสมอไป ยังไงต้องระมัดระวังนะคะ สังเกตธงแดงให้ดี สังเกตสัญญาณอันตรายให้ดีว่าอะไรนะคะ คือต้นเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีนะ แล้วก็แก้จากตรงนั้นนะคะ